3 สถานะผลจากการตรวจสอบ www เยียวยาเกษตรกร .com สถานะแบบไหนได้รับเงินบ้าง วันนี้ผมมีคำอธิบายจากธนาคารธกส.มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วที่มีการโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือนสำหรับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรครับ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา เกษตรกรหลายท่านเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินใน www. เยียวยาเกษตรกร พบว่ามีสถานะต่างๆกัน บางคนได้สถานะว่าไม่พบข้อมูล บางคนได้สถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล และบางคนก็ได้สถานะว่ามีการโอนเงินเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าสถานะต่างๆมีความหมายยังไงบ้าง ซึ่งทางธนาคารธกส.ได้ชี้แจงให้กับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับสถานะต่างๆ ดังนี้ครับ กรณีที่ระบบแสดงผลว่าไม่พบข้อมูลหมายถึงอะไร แหล่งข่าวจากธนาคารธกส.ได้เปิดเผยว่าหากเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าระบบปรากฏข้อความว่าไม่พบข้อมูล หมายความว่าแม้เราจะมีรายชื่อเป็นเกษตรกร แต่ข้อมูลของเรายังส่งไปไม่ถึงธนาคารธกส.ครับ ดังนั้นเราจะยังไม่ได้รับเงิน ต้องรอการโอนเงินในวันต่อๆไปครับ สัญลักษณ์ต่อไปหากเข้าไปตรวจสอบข้อมูลแล้ว ระบบแสดงว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล หมายถึงอะไร โดยแหล่งข่าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยกับทีมข่าวว่า หากท่านพบว่าระบบแสดงผลข้อความว่าณวันที่ 15 พฤษภาคม 63 อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล จะมีความหมายว่าข้อมูลของเราอยู่ระหว่างขั้นตอนที่กระทรวงเกษตรกำลังดำเนินการตรวจสอบ และจะต้องจัดส่งให้กระทรวงการคลังตรวจสอบความซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่ง และถึงแม้ว่าเราจะมีรายชื่อเป็นเกษตรกร แต่ข้อมูลของเรายังส่งไปไม่ถึงธนาคารธกส.ดังนั้นจึงยังไม่ได้รับเงินโอน ต้องรอการโอนในวันต่อๆไปครับ และสัญลักษณ์ที่ 3 หากระบบแสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์ได้รับเงินโอนจำนวน 5,000 บาท แหล่งข่าวจากธนาคารธกส.เปิดเผยว่าหากระบบแสดงข้อความที่ว่าท่านได้รับสิทธิ์ได้รับเงินโอนจำนวน 5,000 บาท เมื่อวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 63 พร้อมปรากฏสถานะโอนเงินครั้งที่ 1 หมายความว่าท่านได้รับการโอนเงิน 5,000 บาทงวดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากเราไม่แน่ใจว่าได้รับเงินหรือไม่ สามารถตรวจสอบได้ที่แอปพลิเคชันธกส. A-Mobile สำหรับคนที่มีแอปของธกส.หรือนำสมุดบัญชีไปปรับที่ตู้ ATM ได้ครับ นี่ก็เป็น 3 ความหมาย 3 สถานะที่เกิดขึ้นจากการเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีสถานะได้รับเงินโอนเรียบร้อยแล้ว ส่วนสถานะที่ไม่พบข้อมูลและอยู่ระหว่างการตรวจสอบนั้น ต้องรอผลการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและกระทรวงการคลังก่อนครับ สถานะ 2 สถานะนี้หมายความว่าข้อมูลยังตรวจสอบไม่แล้วเสร็จ ข้อมูลยังมาไม่ถึงธนาคารธกส.จึงยังไม่มีข้อมูลขึ้นโชว์ระบบครับ ต้องรอลุ้นการโอนเงินในวันถัดๆไปครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรโดยเร็วนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ